สวัสดีครับ วันนี้พี่อุ้มกับพี่เปิ้ลทีมงาน Home for You จะพามาชมบ้านเดี่ยวสวยๆในโซนปรุมปรามนะครับ พิกัดโครงการนี้อยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้โซนจีนเดินทางประมาณเพียงแค่
บ้านเดี่ยวทำเลโดนโดน
ห้า นาทีเองนะครับ ถนนหนทางการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยนะนี่นะครับ ตัวบ้านนี่ก็จะกว้างๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยถนนส่วนกลางใหญ่นะครับ แล้วก็หน้าบ้านก็จะกว้างๆเลยนะ จอดรถยนต์ได้สบายๆเลยนะครับสองคันจ้ะนี่นะครับ ตัวบ้านเนี่ยสวยมากๆเลยนะ
ตัวบ้านว้าวว้าวมากค่ะ
มีกลิ่นอายความเป็นนอร์ดิกสูงมากเลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนของห้องโถง ห้องโถงก็จะกว้างๆอย่างนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ ห้องน้ำใหญ่มาก แล้วก็ห้องน้ำพรีเมียมมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะครับ ห้องนอนห้องที่สองนี่ก็จะใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ และนี่จะเป็นส่วนของห้องน้ำห้องที่สองเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับ นี่นะครับสวยๆใหญ่ๆเลยนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของโซนครัว เคาน์เตอร์ครัวเป็นตัว L เลยนะครับ ตัวบ้านเนี่ยตกแต่งเป็นแนวทางไว้ให้ลูกค้าแต่งตามได้นะครับ เป็นบ้านตัวอย่างจ้ะ ข้างบ้านเนี่ยก็จะเดินได้รอบนี้เลยนะครับ ด้านข้างบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของปั๊มน้ำแล้วก็ถังสำรองน้ำนะครับ พื้นที่ข้างบ้านนี่ก็จะนี่นะครับ มีปลูกพืชผักสวนครัวได้เลย คนไหนที่อยากได้บ้านในโซนนิคมพัฒนาในโซนปลวกแดง แล้วก็หลาย ๆ พื้นที่ในจังหวัดระยอง แล้วก็จังหวัดชลบุรีนะครับ คิดถึงพี่เปิ้ลกับพี่อุ้มได้เลยนะครับ พวกเราทีมงาน Home for You มีบริการรับปิดหนี้ให้ฟรี แล้วก็ดำเนินเอกสารให้ฟรีทุก ๆ ขั้นตอนดูแลกันไปจนกว่า ลูกค้าจะได้บ้านเลยจ้ะ อยากได้บ้านคิดถึงพวกเรานะครับ ทีมงาน Home for You ยินดีรับใช้จ้ะ จุ๊บจุ๊บ
รออะไรล่ะกดโทรหาพี่อุ้มพี่เปิ้ลเลยค่ะ
Run.